เอ่อสุขสบายดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนว ครับ อ่ามื้อนี้เรามาเปิดงานครับ ดี ซี เจ็ดศูนย์ จี พัทคาบินครับ ตู้เอเฮามาแล้วพี่น้อง นี่ครับมองสีเขียวเขียวๆอยู่นี่ล่ะ เขียวตะไบพี่น้องง่วงเหลืองหมดแล้ว ครับอีกธงหนึ่งอยู่ฝากทางปุ่นครับ เหลืองหมดแล้ว ปุ่นครับอีกสองธงทางปุ่นครับเหลืองๆปุ่น ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามกับชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนว นี่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้มาครับ ลูกพี่โซเฟอร์ กำลังจวดครับ รถเขาก็ จอดโดนครับจอดโดน สิเปลี่ยนเป็นสเตอร์แปดพันคือเอาอยู่ครับมันแล่นเร็วพวด จุดจวดอยู่เลยครับ <laughs> ผู้ใดสนใจปล่อยครับปล่อยพี่น้อง มีสองคันครับ <laughs> ผู้ใดสนใจเนี่ยติดต่อมาได้เด้อพี่น้อง ปล่อยเกันครับ เดี๋ยวเช็ครถเช็คสภาพรถกันครับ พระเอกรูปรอมาแล้ว
ตรงไหน
นี่ละ
เขียวเนี่ย
เหลือ ห้องห้องพญานาคบักเหลืองเลย เฮ้ย ตรงนั้นเหลืองมาก <laughs> เหลืองอ้อมเลยของเรา <laughs> ตรงนี้ลงนี้ แล้วยากหลายแนวมันเข่าหน้าปีปนหลายพอนะ นี่ เข่าหน้าปีปนหลาย
ไปหอดใส่ก่อนนะเราหอดกบม่วงไปเนาะ
บ่ ฮอด ฮอดสุดสองงานนี่ไหมสุดกันมานี่ไหม แต่บ่รู้ว่าเขาอีหยังเดี๋ยวลองเนี้ยกัน
คือเขาหอดพี่เขาไป
เออขึ้นมาฮอดปีปุ่น
เดียนมองเดียนมองเกี่ยวเขาไงว่าเป็นสิ
ฮอด แม่น แดนพุ่นละ กะกกโพน มาหาพุ่นละงานพุ่นละอีกงานหนึ่งอะ
ปากโคตร
แม่น แต่งานนั้นเขาเจ้าบ่เฮ็ดดอกมันมีงานของผู้ใหญ่บ้านบ้าน อันนั้นอยู่ฝากโพนไปนั่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ด
หนึ่งสองสาม สี่หางาน
หาจังได๋หนึ่งสองสาม สี่แต่ฟังนี่ก็สี่แล้ว
สี่กับปากทางนั้นบ่
แม่น
ไปวัดป้ากล้วยผมบ่
บ่ มันมีงานหนึ่งงานใหญ่อยู่เสื่อนครูสร้างนั่นมาครูนั่นน่ะมาหั่นนั่นล่ะฝากกอกล้วยนั่นไป ครับนี่อีกสี่งาน สามหรือสี่ อยู่หัวหองวานมีอีกสองไห้บ่แม่นบ่มันจังได๋บ่นี่จักจำบ่ได้คือกัน
โอ้ยของเมาด้วย
<laughs> โอ้น้องไปยังไงมันก็เลี้ยงดี บัว ขางของไปยังหน่อยเท่านั้นมันเกี่ยวไปสองทงกันไหม สีครับ เริ่มแล้วครับพี่น้อง สั่งงานเรียบร้อย เขาว่า ให้ว่าเกี่ยวมันกะพอดีๆนี่ละ ลงให้หน่อยก่อน จดจวดครับจดจวด แหกหมาเนอแม่นางผู้รักสมรักษารถลูกหลาน รถยาห่างจะเพีย พอได้ตื้มมันกันไปครับน้าปังกับน้าปังน้าปีกับน้าปีครับ พอได้เติมน้าปีไป โชเฟอร์มืออาชีพครับ <laughs> ผมกับประสบการณ์สี่ปีแล้วล่ะนะ สี่ห้าปีแล้วล่ะผม ด่วนแล้วครับ ประเดิมแล้วประเดิมแล้ว เออมันหมานเด้อ นะปังฟังนี่ก็สิได้ฝึกได้เกี่ยวดีก็คือ น้ำชลประทานก็เจ้ามาซ่าครับพี่น้อง ก็เลยต้องได้เกี่ยวซ่าครับ น้ำเขาเจ้ามาซ่าก็เลยได้เกี่ยวซ่าครับ ลูกพี่เปิดซ้ายเลยครับไม่ได้เปิดขวา <laughs> ตามถนัดครับ หันหน้าแล้วไหนเกี่ยวได้มัดครับไม่ต้องห่วง จัดไปต่ำๆครับ ตัดจำต่อพี่น้อง ก็ได้ค่าปลาทูตื้มกันครับ <laughs> แต่ช่วงนี้น้ำมันแพงครับก็ ก็ได้เปิดแพงปานไหนครับ พี่น้องสนใจก็ สอบถามมาได้ครับปล่อยกันครับคันนี้เออ อยากเรียนรถใหญ่ไหมมันเป็นจังไงคือ เออ ผู้ใดสนใจมาเมืองเอาเด้อพี่น้อง ปล่อยดาวปล่อยดาวขายดาวขายดาว <laughs> งานก็ พอได้เฮ็ดครับ พอได้เกี่ยว เพื่อพี่น้องอยากสอบถามเรื่องรถไถรถเกี่ยวสอบถามมาได้ครับ มี คำตอบมีขอแนะนำให้อยู่ครับอืม แล้วก็ คือสิออกคูปตามาหาผมก็ได้ครับผมสิพาไปออก เซลล์กับบริการดีครับอ่าบริการดี เป็นกันเองครับอืม เซลล์กับบริการดีครับแล้วก็ อ่า บริการหลังการขายดีครับตอนขายนี่ดีแทบสิทุกศูนย์แหละพี่น้องแต่มันสิขึ้นอยู่กับบริการหลังการขายครับ บริการหลังการขาย เขาสิตามผลตามยังไงเขาซ้ำใดครับเออรถมีปัญหารถใหม่มีปัญหาเนี่ยเขาสิ เทคแคร์เขาดีซ้ำใดพี่น้อง กะ ผมมีแนะนำครับศูนย์ใดผมออกมาสองสามศูนย์แล้วครับรถคูโบต้านี่คันนี้ผมออกมาจากบ้านดุงพี่น้องแต่อีกอีกคันหนึ่งรถไถผมออกมาจากบ้าน อ่าดีทุกศูนย์ครับ แต่บริการหลังการขายนี่ กะสิต่างกันอยู่ครับอืม บริการหลังการขายการเช็คแคร์การ เอ่อบริการเขาเนาะ เพราะมันเกี่ยวเขาเมาเด้อพี่น้องเขานี่ล่ะแต่มัน มันเขานะปีปนหลาย ก็เลยต้องแบบนี้เนาะ ประมาณนี้ครับพี่น้องคลิปนี้ครับ เปิดงานแล้วครับฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ เออ มีหยังกะ คอมเมนต์สอบถามมาได้ครับ คลิปนี้ก็สุขสบายดีสุขผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ